สบายดีจ้าพี่น้อง ค่ำมืดตื่นตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่ม 1 อะไรเด้อพี่น้องเด้อ ได้เวลาเข้าครัวเด้อพี่น้อง มันได้เวลาเข้าครัวแล้ว นางนัดกับนางทองเฮ็ดหยัง ได้เวลาเลยเด้อทอง ได้เวลาสร้างคัอนเทนต์อีกแล้วเด้อทอง อ้าว
สบายดีจ้าป้าลุง
ได้เวลาสร้างคัอนเทนต์แล้วบ่
โดย
จัดไป
นึ่งเกี๊ยว
ฮะ คนละเตาเนาะ เอาเฮ็ดคนละอย่างกัน ให้มันสุกๆ เด้อ พริกมันเด้อน่ะเด้อ มันบ่สุกมันคาวได้ มันฟดๆ โลดลูก เอา
ลืมใส่
น้องนัดเพิ่นนึ่งเกี๊ยวหรือต้มเกี๊ยว
เกี๊ยว ทอง
โอ้ย อย่าใช้น้ำมันหลายนะ บ่ติดพอแล้ว ทองเอาถ่านใส่ไหมทอง มันนี่พี่ไว้นั่นนะ หยิบถ่านใช่ไหม เออ อัดไว้ก่อน ให้มันสุกๆ ผดๆ ก่อนลูก
สบายดีจ้า
เอาเฮ็ดคนละหน้าที่ เฮ็ดคัอนเทนต์คนละคัอนเทนต์ บัดนี้นางทองก็ย่างปิ้งเป็ด ปิ้งห่าน ย่างกินกับข้าว ข้าวเฮาก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว
แตกแล้ว
เฮ็ดคัอนเทนต์ดีๆ เด้อทองเอ้ย ช่วยกันทำมาหากินได้ ไม่งั้นไม่ได้กินนะ แม่นบ่ทอง เออ
เอาลงโลด
บ่งั้นบ่ได้กินเด้ บ่ทำมาหากินช่วยกันคนละไม้คนละมือ เฮ็ดคัอนเทนต์ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮากันเนาะ จัดไปเลย จัดไปเลย ใส่ไฟหลายเติบเลยเด้อ เดี๋ยวสิโทรเรียกคุณเจ๊ขาวมากินเนี่ย เพิ่นเป็นคนเอือบเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊ขาวเอือบ ย่างกินกับเพิ่น อันนี้ฮะ คนมันขึ้นเรื่อยๆ นะ เห็ดมันถึกน้ำเนี่ย ไว้ไปเขี่ยลงใส่น้ำ เออ ให้มันถึกกับน้ำมันนะ ตอนใดมันย่างอันเฮิงๆ กะเอาขึ้นเทิง ตอนใดมันขึ้นแล้วกะ ตอนน้อยๆ นะเอาขึ้นเทิง มันคือบ่เข้าหมดสอง เออ เฮ็ดให้มันถืกนั่นได้ไหม อันละก็ยังว่าอยู่ โอ้ นางทองนี่แม่ ได้เวลาสร้างคัอนเทนต์ก็ยังว่าอยู่ เข้าใจบ่ทอง
โดย
ห้วย ฮ้ายแล้วนี่ ย่างปิ้งเป็ดปิ้งไก่ เขาเมือแล้ว เขาเมือถ่าเลย มีแต่เฮาสองคนแล้วเขาย่างแล้วนี่ นางอ้นก็มาเลย เอาเด็กๆ เด้ เฮาย่างนี่ เขาย่าง สับมาเด้อ ทองอะไรมันสุกนะ
เอาคือเมือไวค่ะ
เขาเมื่อยถ่าเลย
เอาถ่าคอยเพียง สบายดี
เอาบ่ท่าเจ้าสิท่าผู้ใดซะมันก็กินนำกันมันจักม่วนเนาะ
เอาไปนั่งกินแล้ว
อ้าวเราว่าโอ้ยนางอ้น
เพราะว่าข่อยบ่มานั่งข่อยเมื่อ
เออบ่มาจักเทื่อ ให้คิวก็ฮ้อนให้อยู่ สาวหมวยมาบางใดนี่พี่น้องเอ้ย ให้คิวก็ฮ้อนให้โอ้ยนางอ้นนี่คือสิบ่มาเพิ่นขาดตั้งแต่เว้นๆพุ่นเนาะตั้งแต่บ่าย ที่บ่าย 2 โมงบ่เพิ่นมาเนาะ เออกินทุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ทุ่มหนึ่งเลยอ้นเอ้ย
เอายากลูกน้อยเนาะ
เฮ็ดหยังกิน
อยู่นำลูก ประเทศยังกินปิ้งอันนะไข่เนาะอีแม่
ฮะได้นี่มันกินปิ้งได้หอยแห้งเลย
อิ่มแล้วนะกินข้าวกับน้ำซีอิ๊ว
เด้ แห้งแล้วนี่ ซับก่อนคราวเดียว เดี๋ยวให้นางทองอันนั้นก่อนสร้างคอนเทนต์ให้ข้อยก่อนจักหน่อยหนึ่งเด้อ
สั่งได้
เออสร้างคอนเทนต์ช่วยกันทำมาหากินก่อนจักหน่อยหนึ่ง
เบิ่งให้ในเด้อคอนเทนต์นะ
<laughs> ซับมา เออเบิ่งให้แหน่คอนเทนต์นี่กะ เห็นว่าเฮ็ดคอนเทนต์กันนี่เด้อพี่น้องเรื่องมันจะแซ่บเลย เออซับตัวสุกๆนะมา ซับพอดีกินเด้อ นางทองนั่นเป็นผู้ยืนย่างพี่น้องเอ้ย เจ๊ขาวเป็นคนเอือบคนเอือบนะเมื่อแล้วเลยบ่ได้กินคนเอือบนะเพิ่นมาเล่นนำเด้มื้อนี้ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีแต่เว้าเด้อพี่น้องเด้อว่าเว้าแล้วก็อันนี้แหละ หมดส่ำนี้แหละ นางทองก็บ่ได้ไปโรงร่ำโรงเรียน เฮ็ดหยังทองจะบ่ไปโรงเรียนเว้าดอก
รถเพตีมันออก ตีมันออก แน่ บ่ได้แปลก็เลยบ่ได้ไปโรงเรียนมันร้อนอากาศร้อนนำ
มันฮ้อนนำเนาะ เลยบ่อยากไปแม่นบ่
โดย
เด้ อ้นชิมเด้ออ้น ชิมเด้อคนเจ
จำข่อย
สูงส่ำกันเลย
จำข่อย
เออ
จำข่อยแล้ว
เราทันเจ้านะไว้เนาะวันเวลาเนาะเฮ็ดบ่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงจนส่ำกับนางอ้นนั่นนี่ เบิ่งก็ข่อยเลี้ยงนางทองนั่น
เป็นอย่างนี้ทำข่อย
จนส่ำเจ้าเลยเนาะข่อยเลี้ยงหั่นเนาะแม่นบ่ เฮ็ดได้แซ่บบ่คุณเจ๊ขาวได้เอือบนี่
เพิ่นคือเมื่อจ้ะ
เพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นก็คองถ่ายเข้าบ่มาจากเทื่ออีเตี้ยนี่ก็แล้วเพิ่นว่า
เอาเกี่ยวยังกับข่อยวะ
เอาก็มานั่งเว้านัวหัวม่วนเมามอยซอยแปดกันเพิ่นว่า
ข่อยยากลูกน้อยยากลูกข่อยมันแก่เขาแต่ห้องแอร์
เออมันฮ้อนก็บ่ติเมฆได้เนาะ
จูงออกมามันก็บ่ออกหน้าทอง
เออ
มันดึงไว้มันบ่อยากออกอ่ะ
บ่ได้ตีเจ้าดอกซะ มันบ่อยากออก
มันบ่อยากออก
ป่ะเด้ๆไปนั่งกินอันนั้นอยู่
มันฮ้อนมันแห้งมันบ่อยากออกเลย
เมียนสมุนไพร ย่างอีกเด้อห้องเติมถ่านหน่อยเด้อ
ต้องกินแต่แนวอ้วนๆเนาะ
เออ นางนัดน่ะกินแต่แนวสิมันสิอ้วนสิพุงใหญ่
กินนำกันนี่แหละนางแม่เอ้ย
เออนางแม่เอ้ยบัดนี้อ้าวลูกอะ <laughs> เอาซับแล้วก็กินแน่นเออท้องเด้อซับอ่ะเด้อคันอยากแล้วก็อันได้ท้องเข่าท้องมีเด้อข้าวฮ้อนๆเด้อ บอกเด้ออย่ากินข้าวกินน้ำนั่น ไปบัดนี้เฮามาทางนี้เด้อพี่น้อง เอาสุดซำนี้แหละคลิปนี่บ่ได้ว่า <laughs> นี่หยุบสมุนไพรเฮา เล็กๆ น้อยๆ คือน้ำทาเนาะ
จาง
คุณเจ๊ขาว เราสั่งมา เราจะว่า เอ้า มันเอาน้ำมันกูละล่าตัวเนี้ยมากินเพิ่นว่า คือน้ำละล่านี่เนาะ
นั่นน่ะ โอ๊ย
กินน้ำละล่าเลยพี่น้องเอ้ย
เอาซื้อคันเขามาต้มแล้ว คือว่าเขาใบเตยค่ะ
ใบเตยให้พ่อวัน พ่อวันเราต้มกินน้ำอันน่ะซาเรา เขาเมือหมดเลยนะ ไปกับมื้อนี้หมดแหละ มีแต่ข่อยคนเดียว ภาษาเที่ยวผู้เดียวเลยเฮือนข่อยกิน นางอ้นมาจักเทื่อว่า เอา พากันหนีเลย เขาแตกอึ้นเลย เจ๊ขาว พอเจ๊ขาวพายกระเป๋าแล่นเลย เราก็ได้ ว่าแซ่บบ่ เราเอือบนี่แซ่บอยู่ได้เนาะ บ่ เออ เราบ่ใส่หัวสิงไคได้อ้น เพิ่นใส่แต่พริกผง พริกป่นหั่นเด้ เราใส่นะ ว่า เออ เราก็ง่ายๆ เนาะ เฮ็ดเนาะ เฮ็ด
ค่ะ บ่ฮอง <laughs> ทับไปเลยทางนั้นกะ ซิมเบิ่งดูนี่ เบิ่งค่ะ ต้มโดนโพดพี่น้องเอ้ย มันเลยอันสีแตกๆ เนี่ย
มันเลยเปื่อยเลยนะ
นี่อ่ะ เอาโกยฮ้อนเด้อ ต้มโดนโพด แม่น้อยบอกให้ต้มโดนโพด มันเลยไม่เปื่อย ฮ้อนบ่ หมุมดูค่ะ ฮ้อนแฮงบ่ เป่าเลยเจ้ากะฮ้อนกะ มื้อนี้เอือบพอดี มื้อวานนี้เอือบเค็ม อยากเค็มๆ มื้อนี้พอดี ลองกินดูสิหากันเลยค่ะ ฮ้อนแฮงบ่ โธ่ แซ่บบ่ <laughs> ฮ้อน <laughs> ตาย ฮ้อน <laughs> ฮ้อน แม่นดีๆ สอบมันสิกินแล้วจึงอันนั้น เป็นไง ฟังอ่ะ มาทางนี้ต่อได้ปะเนี่ย
<laughs> ก็ยิ้มหวานแต่นะ นั่งยิ้มหวานใส่กล้องเนาะ นั่งยิ้มใส่กล้องเด้อพี่น้องเด้อ นางนัดนั่นนี่อ้นซิมเบิ่งดู
มันเละแหละ
ฮะ เกี่ยว มีแต่แป้งและเกี่ยวเนาะ
กินแล้วจ้ะ
ไปสุภาพนะ
แม่นแท้ แม่นแท้
แม่นแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
ยายมาแล้ว สาขามาแล้ว
เออ สาขามาแล้ว
มา มา
มาแล้วนั่น มาแล้วสาขาเฮา มา มา มา
มันคือหูวะ
เออ
บอกค่ะ ตัวคือหู
ฮะ ผู้ว่าสิกินนี่แล้ว บ่เด้จ้ะ บ่ เออ มาท่า มาท่า มาเยี่ยมท่า มาเถิดอะไร
ตัวผู้ถือแข็งมาเลยค่ะ มีใช้ใบพลัง โอ้ย ตัวเนี่ย เราแล้ว
เอาจอกให้ในท้อง
หมอนี่
จอกให้
มาแต่ผูกแขนหมูความส่วน
มันจะผูกแขนบ่
มีแต่สองดาวนี่เนาะ
มีได้ลำเพื่อน ท้องเอาน้ำแข็งพร้อมเด้อ
ท้องออกก่อนท้อง มันสิคิวเอาออก
เด้อ เสิร์ฟเด้อ เด้อพี่น้อง
มืออ่อน มืออ่อนมาเย็นได้
เอาน้ำแข็งมา
แม่นละวะ
เอาจอกมาให้บอกภาพ
มืออ่อน มืออ่อนมาเย็น เย็นผู้บ่าวเย็นไหม
เออ เย็นผู้บ่าวภาพได้
เอาเราพันมีเมียดอกผู้บ่าวที่
ฮ้อนบ่คือนุ่งงาน
บ่ มันแดดช่วงนี้ มันกันแดดมา
โอ้ย อย่างหล่อเลยเนาะผู้บ่าวภาพ
เดี๋ยวหอมหีไปแล้ว
เออ พี่น้ามานั่งยบมาพี่น้ามันยากอะไรบ่
โอ้ย ยาก
พอก็ยังยาก
ขวดเลยดิ
บ่ได้มีขวดนะนี่
เอ้ย ก็มานั่งป๊อกนี่เอ้ยก็ได้
เดี๋ยวเขาเอามาให้เลย จอกนะ เอาจอกให้หน่อยท้องเอ้ย
ขวดไปทางใดสัน
อยู่เทิงเฮือนนั่นเด้
โอ้ย นางจอง
เออ แล้วก็อันเสื้อเดี๋ยวแล้วมันก็ควันแต่บ่เฮือน
นางทองเอาอันน่ะใส่
เอาเพียงใส่นะฮะ
เอาพื้น เขาบอกอย่าเอา
เอาออก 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 กูหายใจบ่ออกอีท้อง
ไม่แปลกแหละ กินแบบนี้นะ
โอ้ ตายแล้ว เออ ไม่แปลกเลยนะ
ไม่แปลก
เดี๋ยวมันถูกระยะแหละ ลอก
มันลุกกับมันคิว
มันลุกเดี๋ยวมันเซาควันแล้ว
เอาในนั้น โอ้ย เอาจอกมานำ เด็กเสิร์ฟอีกสัก
หัวข่อยนะเฮ็ดได้
หักเงินเดือนเด้อ เด็กเสิร์ฟเด้อ หักเงินเดือนนะ
ลืมหวดกับติ๊บข้าว
เขาก็ไปซื้อเอาแถวนั้น มันก็มีอยู่ดอก โอนเลย เห็นว่ากะ
ข่อยลืมหวดนึ่งข้าวพุ่นน่ะ โอ้ย
เอาจอกดีๆ งามๆ แล้วแน่ มุมใต้ๆ อยู่ก็ยังจักล่างจอก เอาจอกอยู่ในน่ะนะ เอาจอกงามๆ อะค่ะ เรากิน
เพื่อนก็มีมาเตรียมให้ บ่ บ่ บ่
จอกล่างจอกเขาแม่นว่ามันมุมนะ จะได้หักเงินเดือนอีก
อ่านในป้ายนะ พุด
เออ นางนัดห่วงหมาเพิ่น เออ เมื่อคืนนี่ที่ว่าถิ่มลงหมดเลย มาแต่บอก
พูดได้คืนเนาะ บ่ได้บอก
อ่านเด้อ อ่านเด้อ ผู้เด้อป้ายเด้อ ห้าม
ผู้ใดมานั่งอะอ่านป้าย
อ่านป้าย
เจ้าเนี่ยพ่อป่วยห้านอาหารได้แล้ว นั่นมานี่นั่ง
เอ้า จอกง่วงได้เนี่ย หลังตู้เย็นนี่ก็ได้นะ
คนมานั่งกัน
โอ้ย ท้องเลย
หน้าเดิมๆ
บอกเมือเหนือตามเมือใต้บ่สลาดจักมิด
หน้าใหม่ๆ บ่มีมานั่งเลย
ขนาดเดิมๆ ได้พี่น้องเอ้ย เอาก็บ่ได้เบื่อกันเนาะ บ่เห็นกันมื้อหนึ่งในห้อง นัดไผนี่ก็เลี้ยวมื้อหนึ่ง ห้องหากันโลดนะ บ่เห็นกันมื้อหนึ่ง เอาลาไปก็เด้อ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า
ได้จอกไฮโซอีกเนาะ
จ้า มักไฮโซ